สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน หลังจากที่ในปีนี้ทาง OnePlus ได้ทำการเปิดตัว smartphone ไปถึง 2 รุ่น ได้แก่ OnePlus 2 และ OnePlus X ค่ะ ซึ่งจนถึงตอนนี้เองเป็นสิ่งที่น่าแปลกอย่างมาก ที่ยังไม่มีข่าวของเรือธงตัวต่อไปของทาง OnePlus ออกมาเลย จนกระทั่งล่าสุดค่ะ ได้มีการปล่อยข้อมูลแรกของ OnePlus 3 เรือธงตัวต่อไปของทาง OnePlus ออกมา โดยข้อมูลกล่าวว่า OnePlus 3 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดแบบ Full HD ค่ะ ชิปประมวลผล Snapdragon 820 ตัวแรงที่จะออกในปีหน้านั่นเอง และในเวลาอันใกล้เคียงกันก็ได้มีภาพหลุดออกมาจากประเทศจีนค่ะ เป็นภาพ render ของ OnePlus 3 พร้อมรายละเอียดอีกเล็กน้อย ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว แรมภายใน 4 GB ค่ะ และหน่วยความจำภายใน 32 GB กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ และคงไม่อาจจะเชื่อได้อย่างสนิทใจอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า OnePlus 2 นั้นก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมา อาจจะเป็นไปได้ว่า OnePlus 3 ในตอนนี้อาจจะอยู่ในขั้นของการพัฒนาก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งมันอาจจะยังไม่มีอะไรแน่นอนจนกว่าจะใกล้งานเปิดตัวมากกว่านี้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ